ไฟโทสะ ไฟโมหะไปได้แท้จริง ก่อนจะเผาก็จะต้องแยกแยะกายในกาย เวทนาในเวทนา จิตในจิต ธรรมในธรรม ให้ได้ชัดเจน คม แม่น ตรงสภาวะทั้งหลายให้ได้ก่อน จึงจะเผาถูกตัวตนที่เป็นเฉพาะกิเลสเท่านั้น ไม่ใช่เผารวมไปทั้งหมด ทั้งของดีของเสีย ผู้ที่ยังไม่เรียนให้สัมมาทิฏฐิ แล้วจะทำฌานให้อารมณ์ หรือความรู้สึกที่มันเป็นอารมณ์สองอารมณ์ หรือความรู้สึกสองความรู้สึก ให้เหลืออารมณ์เดียว หรือความรู้สึกเดียวอย่างถูกต้องถ่องแท้จึงเป็นไปไม่ได้ ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า เทวธัมมา ทวเยนะ เวทนายะ เอกสโมสรณา ภวันติ ท่านแปลกันไว้ว่า ธรรมะทั้งสองเหล่านี้รวมเป็นอันเดียวกันกับเวทนา โดยสองส่วน พระไตรปิฎกเล่ม 10 ข้อ 60 ท่านแปลกระชับความให้ตรงคำบาลีไว้ ก็ขอสาธยายขยายความตามความรู้ของอาตมาว่า พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราเรียนรู้ธรรมะสองเสมอ แล้วทำธรรมะสองนั้นให้เป็นธรรมะหนึ่งให้ได้ เอกสโมสรณา เอกัคคตา โดยเฉพาะเวทนาคือความรู้สึกหรืออารมณ์ เช่น เวทนาที่มันยังเป็นสอง ทวเยนะ เวทนายะ คือยังมีสองความรู้สึกหรือสองอารมณ์ เราก็จัดการให้มันเป็นหนึ่งให้ได้จนสำเร็จ เอกสโมสรณา ภวันติ ในความเป็นธรรมะสองนั่นแหละ นั่นก็คืออารมณ์หรือความรู้สึกที่มันมีสองอารมณ์ หรือความรู้สึกสองนั้น มันมีอารมณ์เก๊อยู่หนึ่ง และมีอารมณ์หรือความรู้สึกจริงอยู่อีกหนึ่ง เราก็ต้องจัดการอภิสังขารทำอารมณ์เก๊หรือความรู้สึกเก๊นั้นให้หมดไปจากจิตใจเรา และอารมณ์เก๊นี้จะสูญสิ้นไปก็เผาเหตุของมัน เพราะอารมณ์ทุกข์นั้นมาจากเหตุ คือกิเลสทั้งสิ้น ดับเหตุเสียได้สนิทเกลี้ยง ความวนทั้งหลายทุกๆ สุขๆ หรือเกิดเกิดดับดับ วนอยู่ไม่จบเป็นต้น นั่นคือโลกหรือโลกีก็หมดสิ้นไปจริงๆ ผู้ที่สามารถทำให้มีการเกิดผลทางจิตวิญญาณได้ฉะนี้แล คือผู้ทำการเกิดที่วิเศษยิ่งที่เรียกว่าสิริมหามายา ซึ่งเป็นผู้ให้การเกิดพระพุทธเจ้า คือนามของพระมารดา ผู้รู้จักแจ้งในอจินไตยบทนี้ดียิ่งจริงแล้ว จึงไม่มีปัญหาในประเด็นสิริมหามายานี้เลย เพราะมีปัญญาจริงแท้ในความลึกและเหตุลับรหัสสะนี้ดีสุด 156 สิริมหามายานี้เป็นอุตริมนุสธรรมแท้จริง สิริมหามายานี้จึงได้แก่พลังงานจิตที่วิเศษยิ่งเป็นอุตริมนุสธรรมแท้จริง ซึ่งทำการเกิดเฉพาะสิ่งที่ดีขั้นโลกุตระเท่านั้น และผู้ที่ทำได้เก่งวิเศษราวกับนักมายากลก็ไม่ปาน เพราะผู้ที่เก่งชำนาญจะทำได้ไวเร็วด้วยจิตมุทุของตน มันไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นความจริงไปได้ มันไม่น่าเชื่อเลยว่าที่ถูกต้องที่จริงจะเป็นอย่างนี้หรือ จึงเป็นอจินไตยที่หมายความว่าปุถุชนรู้ไม่ได้ เดาเอา ใช้ตรรกะเอาไม่ได้ ต้องคนผู้มีความฉลาดขั้นปัญญาโลกุตระแท้ๆจึงจะสามารถรู้ได้ คนผู้ฉลาดแค่ขั้นเฉโกโลกิยะเท่านั้นไม่สามารถรู้ได้จริงๆ เพราะมันต้องรู้ความลึกและความลับ รหัสสะเกินปุถุชนจะรู้กันทั่วไปนี้แน่ๆ ปุถุชนก็อาจรู้ได้ถ้าศึกษาจริง ดังที่ชาวอโศกทั้งมวลในยุคปัจจุบันนี้ทำอยู่เป็นอยู่ แต่คนไทยชาวพุทธส่วนใหญ่ทั้งหลายยังมีความฉลาดแค่เฉโกจึงรู้ไม่ได้ เดาเอาใช้ตรรกะเอาไม่ได้ ว่า นี่คือโลกุตระ นี่คืออารยธรรมของพระพุทธเจ้า ซึ่งไม่ใช่อารยธรรมของชาวโลกหรือชาวโลกีนะ ดังที่เป็นอยู่เห็นๆกันอยู่นี่แหละ เป็นต้นว่าให้เกิดในสิ่งที่ดีเยี่ยมเป็นพิเศษจริงๆ และมีความสามารถเก่งเกินกว่ามนุษย์สามัญจะทำได้จริงๆ เปรียบได้กับนักมายากล ซึ่งนักมายากลนั้นเขาแสดงมายากลจริงๆ เขายังมีสิ่งลวงซ่อนแฝงอยู่ แม้เจ้าตัวจะไม่รู้ ถ้ายังมีสิ่งลวงก็มายา เพราะโลกีจึงยังมีมายา หรือภาวะที่ลวงผสมอยู่ ยังไม่สะอาดบริสุทธิ์ทั้งใจทั้งกาย ทว่าสิริมหามายานี้ให้เกิดความจริงอันวิเศษที่มีประโยชน์ยิ่งแก่มนุษย์ในโลก มีคุณค่าสูงมากที่มนุษย์พึงได้ พึงเป็น พึงมี มิใช่แค่มายา แต่ไม่มีมายาเลย มีแต่ความจริง ที่เรียกว่าสิริมหามายา เพราะยังทำการเกิด ยังเป็นแม่ ยังทำลักษณะเดียวกับแม่อยู่ไง นักมายากลที่แสดงกล ควักสิ่งของอะไรจากอากาศออกมาโชว์ปั๊บ แล้วก็แบมือสิ่งนั้นหายไปปุ๊บ อย่างแคล้วคล่อง บันดาลอะไรให้มีให้เกิดมาขึ้นปุ๊บ แล้วก็บันดาลให้หายไปปั๊บ ได้อย่างคล่องแคล่วฉันใด ผู้นี้ก็เป็นสิริมหามายาที่สามารถทำความเกิดขึ้น ความดับไปของรูปของนามได้อย่างเร็วไวคล่องแคล่ว ปานนักมายากลได้ปานนั้นเช่นเดียวกันฉันใดก็ฉันนั้นทีเดียว แต่ไม่ใช่มายาเลยแม้แต่น้อย มีแต่ความจริงล้วนๆ เป็นอุตริมนุสธรรมด้วยซ้ำ 157 สิริมหามายานี้เป็นการเกิดอยู่ของอุเบกขา ผู้มีปัญญาท่านรู้ความจริงนี้ ท่านก็ต้องอนุโลมไปตามยุคสมัยนั้นๆ นี่คืออจินไตยที่เป็นอุตริมนุสธรรมในเรื่องภาวะการเกิด ที่ถึงขั้นสิริมหามายา ผู้ที่มีการเกิด ชาติ นี้สำคัญมากในศาสนาพุทธ ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติการเกิดเป็นหลักสำคัญไว้ถึง 5 ประการ อันมี ชาติ สัญชาติ โอกกันติ นิพพัตติ อภินิพพัตติ พระไตรปิฎกเล่ม 16 ข้อ 7 หมายถึงการเกิดของกิเลสก็ต้องไม่ให้มีกิเลสเกิด เมื่อยังมีแม้คำว่าการเกิดอยู่ จึงเป็นความด้อยที่ยังมีอยู่ เพราะอรหันต์คือผู้มีความดับสนิทไง ดังนั้นผู้ทำความดับได้จึงเป็นความดียิ่งใหญ่ และดียิ่งใหญ่นี้ ภาษาก็คือ สิริ ดี มหา ยิ่งใหญ่ แต่ชีวิตของคนผู้ทำได้นี้ยังไม่ดับไง คนผู้นี้จึงมีทั้งความเกิดทั้งความดับก็เป็นธรรมะสองอีกแหละ ซึ่งก็สองที่ดับไปหนึ่ง ความเกิดกับความดับนี้ก็เลยเป็นธรรมะสองอยู่ ไหนว่าต้องทำให้เป็นธรรมะหนึ่งไง ซึ่งความดับคือภาวะที่ตาย แต่ก็ยังมีความเกิด ชีวิตของคนผู้ทำความดับได้ แต่ยังมีความเกิดอยู่ จึงเป็นมาตา แม่อยู่ ดังนั้น ผู้ทำความดับและยังมีความเกิดอยู่อีก เฉพาะอย่างยิ่งทำความเกิดให้คนอื่นๆได้ด้วย จึงเป็นเรื่องของการเกิดการดับที่ยิ่งใหญ่ ยิ่งคนผู้นั้นดับกิเลสได้แล้ว ไม่มีกิเลสเข้าไปร่วมปรุงแต่งอยู่ในการเกิดการดับนั้น แต่ภาวะนั้นก็ยังมีความเกิดเป็นชีวะอยู่ จึงเป็นผู้ทำความดับความเกิดที่วิเศษ และทำได้ตามต้องการอีก แถมยิ่งทำดับปั๊บ เกิดปุ๊บ ได้เร็วฉับพลันทันทีด้วย ให้หายไปก็ได้ ให้กลับมามีก็ได้ ปุ๊บ ปั๊บ ปุ๊บ ปั๊บ เหมือนนักมายากลยังไงอย่างนั้นเลย แต่ผู้ทำนี้ไม่มีมายา ไม่มีความลวงความหลอกใดๆเลย มีแต่ความบริสุทธิ์แท้ จึงเป็นนักมายากลที่สุดแสนดีวิเศษ ต้องใช้ภาษาว่าสิริมหามายา จึงเป็นแม่หรือมาตาที่เก่งราวกับนักมายากล ความเกิดภาวะนี้จึงเป็นแค่มายาที่ปรากฏอยู่เท่านั้น ตามสภาวะธรรมก็มีเพียงการเกิดของอุเบกขาห้า จิตของผู้มีนิพพานแล้ว คือผู้ทำจิตเป็นอุเบกขาได้จริง อุเบกขาห้าคืออาการของจิตนิพพานที่ถาวรยั่งยืน 158 มุทุภูตธาตุนี้ยิ่งใหญ่จนต้องเรียกว่าคุณวิเศษ จิตของผู้ปฏิบัติที่บรรลุถึงขั้นทำจิตตนมีองค์ธรรมห้าของอุเบกขา ก็จะมีมุทุธาตุหรือมุทุภูตธาตุที่มีประสิทธิภาพทำความบริสุทธิ์จากกิเลส ปริสุทธาได้แล้ว แม้จะสัมผัสกับเหตุที่เคยทำให้เกิดกิเลสอีก ก็ไม่เกิดกิเลสอีกแล้ว จะมีการสัมผัสหนักขึ้น แรงขึ้น มากขึ้นไปอีกเท่าใดเท่าใด จิตก็ยังคงความสะอาดบริสุทธิ์อยู่ดังเดิม ปริโยทาตา จิตจึงมีแต่จะเจริญเป็นจิตหัวอ่อน มุทุ ที่มีคุณวิเศษสูงส่งยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น และทำการงานด้วยมุทุภูตธาตุได้อย่างสำคัญ การงานที่ทำจึงเป็นการงานที่ดีเหมาะสมทุกประการ ยิ่งทำงานจึงยิ่งมีแต่ความชำนาญ มีแต่คุณภาพดียิ่งยิ่งขึ้น การงานจึงมีแต่ความเจริญเจริญทุกมิติรอบด้าน มุทุภูตธาตุนี้เป็นคุณธรรม หรือคุณสมบัติที่ถึงขั้นคุณวิเศษตัวสำคัญยิ่งในอุเบกขาห้า เป็นจุดศูนย์กลางของจิตเจตสิกที่ดีสุดสูงสุด ที่ผู้มีมุทุภูตธาตุนี้แล้วจะจัดการจิตตัวเองให้ทรงความบริสุทธิ์ได้อยู่ตลอดไปไม่มีด่างพร้อยอีกแล้ว แม้จะมีการงานหรือการกระทำกรรมใดๆ ที่ท่านยอมอนุโลมก็ดูน่าตำหนิ แต่จิตของท่านก็ทรงความบริสุทธิ์ผุดผ่อง ปริสุทธา ปริโยทาตา มุทุ กัมมัญญา ปภัสรา ไม่มีอัตตามานะ ถือดีตัวตน ทว่าทำตามเหมาะควรแท้ๆ อยู่นั่นเอง ถึงแม้ว่าผู้คนที่ไม่มีภูมิรู้ทั้งหลาย เมื่อสัมผัสกับการอนุโลมเพื่อผู้อื่นนี้แล้วถือสา รู้สึกไม่ดีกับพฤติกรรมนี้ ยึดเป็นความบกพร่องผิดพลาดอยู่ ถือสาตำหนิอยู่ก็ตาม แต่ความสัตย์จริงนั้น ท่านผู้ที่มีมุทุภูตธาตุนี้แท้แล้ว มีสัปปุริสธรรมเจ็ด มหาประเทศสี่ ปรับตัวเองตามความเหมาะสมขององค์ประกอบแวดล้อมที่มีที่เป็นอยู่ในยุคนั้น ในช่วงนั้น ในปัจจุบันนั้นๆ โดยการรู้จักประมาณ มัตตัญญุตา จัดสรรตามสิ่งที่ควร